เ <laughs> มื่อคืนนี้นะครับพลพรรคองแดงผู้อาหังการก็ลงเล่นในศึกยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกรอบฟุตบอลลีกเป็นเกมที่เจ็ดนะครับแล้วก็ทำสถิติชนะติดต่อกันเจ็ดนัดเมื่อคืนนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ได้ดูนะครับไม่ได้ดูเกมที่ทุกพี่พีเชื่อนะเชื่อดเนะช,อดชือดนิ่มๆผู้มาเยือนจากฝรั่งเศสอย่างรีวนะครับสองประตูตอนหนึ่ง จริงๆเนี่ยนะครับผมต้องดูพวกพี่ๆีเนี่ยลงเล่นทุกนัดไม่ว่าจะดึกดื่นขนาดไหนก็ตามแต่เมื่อคืนเนี่ยพอดีติดซีรีส์พอดีติดซีรีส์นะก็มันเพลินนะแล้วก็คิดว่าแหมลิพูนไม่น่าจะพลาดอ่ะแล้วก็คือเอาตรงตรงนะพอยูฟาแชมเปี้ยนส์ลิกเปลี่ยนระบบใหม่นะะร,ระบบการแข่งขันใหม่เป็นแบบพบกนันแปดนัดนะครับในรอบลีกเฟสเนี่ย ผมว่ามันมันไม่สนุกนะมันไม่สนุกสนานตื่นเต้นเหมือนเหมือนเป็นรอบแบ่งกลุ่มอะแล้วก็มันกลายเป็นว่าเยินเยอ้อโดยใช่เหตุลองนึกดูดิจากปกติธรรมดาเตะรอบแบ่งกลุ่มก็หกนัดก็จบแล้วแล้วก็สองนัดสุดท้ายเนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มมันจะมันจะเข้มข้นมากนะครับมันจะแบบลุ้นลุ้นกันว่าใครจะเข้ารอบใครจะตกรอบใครจะไปเล่นในถ้วยเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตะกันแค่หกนัดอันนี้รอบรอบแรก รอบฟุตบอลลีกเนี่ยเตะกันแปดนัดไม่พอนะฮะเดี๋ยวมีรอบเพลย์ออฟอีกสองนัดนะพอรอบเพลย์ออฟเสร็จก็ไปรอบสิบหกทีมสุดท้ายคือผมมองว่าโอ้โหมันยืดเยื้อเยินเยอะว้นเวอ์โดยใช่เหตุนะครับแม่งเอาแต่เงินอย่างเดียวเลยไม่ได้เอาความเมามันเลยนะฮะผมก็มองว่าลีบูนไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่านําเป็นจ่าฝูงแบบโดดโดดลุสถิติสยดสยองมากเมื่อคืนนี้เอาชนะลิวสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ชนะ เจ็ดเกมติดต่อกันนําเป็นจ่าฝูงแบบยาวๆแล้วก็เพิ่งเสียแค่2ประตูเท่านั้นเองนะครับนัดสุดท้ายผู้พิพีจะยกพลไปเยือน PSVI o f ีไอโอ่านะทีมของฮอลแลนด์ Holland, บ้านเดียวกับโคชปาร์เนอร์นะครับก็ต้องการอีกแค่แต้มเดียวเท่านั้นก็จะเป็นแชมป์ในรอบฟุตบอลลีกรอบลีกเฟสอะไรเนี่ยนะครับต้องการอีกแค่แต้มเดียวเท่านั้น หรืออีกเงื่อนไขหนึ่งคือสมมติถ้าลิเวอพูลเอาตัวสำรองลงส่งเงยาวชนลงส่งนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยลงไปเยอะๆนะพูดง่ายว่าพักแข่งพักน้องไปแล้วเกิดแพ้ PSV นะครับก็ต้องให้บาร์เซโลนาเนี่ยชนะสถานเดียวเท่านั้นแต่บาซานั้นสุดท้ายเขาเล่นในบ้านเจอกับอัตาลันตา้าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไราเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลถ้าอยากจะเป็นแชมป์ในรอบนี้นะครับ ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งแต้มแต่ที่แน่ๆตอนนี้ทะลุผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้วนะในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะเจ็ดนัดรวดนำเป็นจ่าฝูมพรีเมียร์ลีกทะลุเข้ารอบแชมเปียนลีกร้อยเปเซนย้อนกลับมาดูแมนยูนะเมื่ก่อนเพิ่งมีข่าวรูเบนอโมริเมื่อวานเนี่ยแหละนะมีข่าวหลุดออกมาแหมข่าวช่วงหลังข่าวหลุดบ่อยนะแมนยูเนี่ย นาะรูเบนนามอริมหลังจบเกมคาบ้านต,าต่อไบรตันเข้าไปในห้องแต่งตัวแล้วตะบะแตกอรารวาดในขะ่าวเขาบอกว่าต่อยทีวีพังนะก็ไม่รู้เหมือนกันต่อยแล้วมือแหกปะะ่าวว่าหรือถีบนะก็มันไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนอ่นะก็เอาเป็นว่าอรารวาดพังทีวีแล้วกันทีวีที่เอาไวด้ดูนะเอาไวด้ดูเอาเอาไว้ฉายบนจอในห้องแต่งตัวเนี่ยเอาว่าด้วยเรื่องของกลยุทธ วิธีการเล่นรูปแบบคู่แข่งเป็นยังไงน่ากลัวตรงไหนคือทีวีมันเป็นเรื่องของเอาเอาไว้เอาไว้แบบเอาไว้สอนน่ะเอาไว้สอนลูกทีมก็เรียบร้อยทำพังแต่ไม่เป็นไรหรอกระดับแมนยูเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เห็นนะฮะลีวร์พูนเขาเริงร่าหนาวดึงอยู่บนภูนะทั้งสองลีกเลยทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนลีกแมนยูโค้ชกูยังพังทีวีอยู่เลย <laughs> อ้าว มาที่นี้นะฮะขออนุญาตอัปเดตแล้วกันเพราะว่าโทษฐานที่ผ่านไปแล้วนะเกินครึ่งเกินครึ่งทางของฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลน,นำเป็นจา่าฝูงตอนนี้เหลืออีก17นัดลิเวอร์พูลแข่งไปแล้ว21นัดนะครับนำทีมตามนะฮะอันดับ2อันดับ3อันดับ2อันดับ3เนี่ยก็แต้มเท่ากันก็คือ อาร์สโนกับนอตตทิงแฮมฟอเรส์นะครับทั้งสองทีมนี้ตามหงแดงอยู่หกแต้มแถมแข่งมากกว่าหนึ่งนัดะนะครับลิพูลมีในมือหนึ่งนัดถ้าชนะก็จะเป็นเก้าถ้าเสมอก็จะเป็นเจ็ดถ้าแพ้ก็ยังนำอยู่หกแต้มโอเคหกแต้มนะครับถือว่าถ้าหกแต้มนะเอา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 ,เอาเราไม่ต้องพูดถึงเกมที่ตกค้างอยู่นะเอาแค่หกแต้มก่อนหกแต้มเนี่ย ถือว่าไม่ไม่ห่างมากจนเกินไปนะนะจนเกินไปก็น่าจะแปดขึ้นไปแปสิบหกเนี่ยยังพออยู่ในวิสัยที่ไล่ทันเพียงแต่ว่านะครับผู้ไล่ล่าหนึ่งคืออาร์เซนอลเนี่ยในในสายตาของผมที่ได้ดูมาในฤดูกาลนี้อาร์เซนอลฤดูกาลนี้ฟุบลงมาจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับทั้งเกมรุกทั้งเกมรับ เกมรับเนี่ยเมื่อรู้กนกการที่แล้วเหนียวแน่นแข็งแกร่งเสียประตูยากมารู้กาลน,นี้เสียประตูง่ายความผิดพลาดเกิดขึ้นบ่อยนะครับแล้วก็นักเตะในะแดนกองหลังเนี่ยก็ผัดกันบาดเจ็บไม่ค่อยสมประกอบแล้วก็การขาดแบ็คขวาอย่างเบนไวเนี่ยส่งผลกระทบต่อเนื่องเลยนะครับแม้ว่าจะมียูเลียนทิมเบอร์ก็ตามนะแต่พอมันเดี๋ยวซาลีบาเจ็บเดี๋ยวคนนั้นเจ็บเดี๋ยวคนนี้เจ็บมันก็ต้องเล่นแรบแลถท่าสลับตำหน่งสลับตำแหน่งกันไปมากลายเป็นว่าเกมรับ ของลานนาลูดุกาลนี้ไม่เหนียวแน่นแข็งแกร่งแล้วเสียประตูง่ายนะไม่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 เสียประตูยากเหมือนเมื่อฤดุกาลที่แล้วเพราะฉะนั้นในเมื่อเกมรับเสียประตูง่ายเกมรุกก็ฝืดเคืองไคลฮา,าวสก็ผลิตประตูได้ไม่มากเท่าที่ควรบุกยซาค้าเจ็บมาตินโอเิการก็ถ้าถ้าเราดูจากสถิติอ่ะก็ช่วงหลังก็แทบจะไม่ได้สร้างสรรค์ทำแอซิดหรือยิงประตูอะไรมากก็กลายเป็นว่า ผู้ไล่ล่าอยากอาร์เซนอลหลุดง่ายกว่าลิเวอร์พูลในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสม่ำเสมอนะครับตายยากตายเย็นยิ่งกว่าเจสันนะครับกำลังจะเสมออยู่รอมรอ,อยยังสามารถชนะได้ผมดูแล้วเนี่ยโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะทำแต้มขยับหนีอาร์เซนอลมีมากกว่าโอกาสที่อาร์เซนอลจะขยับเข้าใกล้ลิเวอร์พูลขณะที่นอตติงแฮมฟอร์เรสเป็นทีมที่เล่นได้ดีดมีมาตรฐานนะครับเกมรับเหนียวแน่นเสียประตูยาก เกมรุกก็ทำประตูได้อาจจะย,ยิงไม่เยอะแต่เพียงพอต่อการเอาชนะคู่แข่งนะครับแล้วก็มีกองหน้าที่ไว้ใจได้นะมีตัวโป้งปิดบัญชีอย่างคริสบูตอ่านูโน่เนี่ยขุนอินเนี่ยนะเขาเจอทีมที่ลงตัวเจอ11ตําแหน่งนะครับเจอทีมที่เหมาะสมลงตัวเจอ1 1ตําแหน่งที่สามารถลงเล่นได้อย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพราะฉะนั้นฟอเรสต์ก็เป็นทีมที่ดีถ้าไม่มีลิเวอร์พูลนะลองนึกดูฟอเรสต์จะบี จะบทบี้กับอาร์เซนอลกับเชลซีกับแมนเชสเตียกับนิวคาสเซิลอาซันวิล่าเนี่ยสนุกสนานเลยนี่เห็นไหมพว,ว้พิพีเนี่ยทําตัวไม่เข้าพวกเพราะฉะนั้นนะครับก็เข้าใจอย่างที่ผมพูดอยู่เป็นประจำนะฮะเข้าใจหัวอกของเดอะคอปนะฮะเข้าใจหัวอกของเด็กหงว่ามันยังเป็นวิตกกังวลอยู่นะครับเพราะมันมีประวัติเคยถูกไล่แซงหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยอะไรที่ยังไม่ชัวร์ก็อย่าเพิ่งไปดีใจ ก็เข้าใจแต่ในมุมมองของผมไม่น่าพลาดนะไม่น่าพลาดเอาบอกแบบนี้แล้วกันถ้าพลาดก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเพราะว่าคู่แข่งอะ่ะคู่ขับเคี่ยวคู่ห้ามหันอะ่ะไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อรุดูการที่แล้วสองรุดูการที่แล้วสามรุดูการที่แล้วหรือสี่รุดูการที่แล้วที่คู่ขับเคี่ยวของพวกคุณคือแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่รุดูการแมนซิตี้เขาลุดจากวงโคจรไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นพรีเมียร์ลีกไม่น่ามีปัญหา ทีนี้มาดูถ้วยที่เหลือนะฮะถ้วยใหญ่ที่สุดนะครับก็คือยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกไอ้เจ้าถ้วยบิ๊กเอียร์เนี่ยนะครับผมบอกให้เลยว่ามันเป็นถ้วยที่เดาแชมป์ยากที่สุดยากกว่าแชมป์ลีกสูงสุดของแต่ละประเทศนึกออกไหมฮะเราเดาแชมป์ลีกของสเปนเนี่ยแม่งไม่มาริตก็บาซ่าเดาแชมป์ของลีกเอิงนะครับไม่ เปสเซก็เปสเซ่นะบนเดเลกาก็มีแค่บาเยนน์มิวนิกผูกขาดอาจจะมีบางปีที่มีทีมอื่นเนี่ยขึ้นมานะฮะขึ้นมากากันมาท้าทายอำนาจบ้างก็นานๆทีลีกนะครับฟุตบอลลีกเนี่ยแชมป์ฟุตบอลลีกยุโรปเนี่ยมันทายง่ายแต่ยูฟ่าปี้มนลีกเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะฮะมันขึ้นอยู่กับจังหวะมันขึ้นอยู่กับเวลานะครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เฉพาะหน้าตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะแรงนำเป็นจ่าฝูง แต่เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าพอไปถึงช่วงรอบ8ดทีมรอบรองชนะเลิศอาจจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บพร้อมกันหลายๆคนขึ้นมานะครับซึ่งเราเราคาดเดาไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าไอยูฟ่าจะไม่หลีกเนี่ยมันดูยากแต่ถ้าเอาฟอร์มการเล่นณนะปัจจุบันดูจากขุมกําลังนะครับดูจากคุณภาพผู้เล่นเนี่ยก็แน่นอนเต็งหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลแล้วก็ถ้าไปเอาข้อมูลต่างๆยัดเข้าไปในซูเปอร์คอมพิวเตอร์ผมก็เชื่อว่า ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะเอาข้อมูลเอาสถิติเอาตัวเลขยัดเข้าไปเนี่ยเขาก็น่าจะทํานายออกมาว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีโอกาสเป็นแชมป์มากที่สุดนะครับแต่เท่าที่ได้ยินได้ฟังนะครับจากเด็กหงหลายๆท่านเนี่ยเขาอยากจะได้พรีเมียร์ลีกมากกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแหมยูฟ่าก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ล่อไปหกสมัยแล้วใช่ไหมแต่ถ้าได้พรีเมียร์ลีกเนี่ยจากสิบเก้านะแชมป์ลีกสูงสุดจากสิบเก้ามันเป็น มันจะเป็นยีมย่มิบยี่มิบปุ๊บมันเทียบเท่าเลยโอ้ยนะก็ยูฟาแชมเปียนลีกเนี่ยมันจะไปวัดกันจริงๆเนี่ยนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายผมมองว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนี่ลิพูลเดี๋ยวได้เป็นทีมวางอีกนะครับเพราะว่าการเป็นอันดับหนึ่งของรอบฟุตบอลลีกเนี่ยมันก็น่าจะมีผลให้เจอคู่แข่งที่ไม่ได้แข็งแกล่งอะไรมากนะักในรอบสิบหกทีมแล้วก็เข้าไปรอบแปดทีมทีเนี้ยแหละนะครับรอบแปดทีมจะเขาเรียกว่าเจอของจริงละ แต่ผมดูคู่แข่งของลิบู์ในบอลยุโรปนะบาซ่าโอเคเป็นทีมที่ดีนะครับเล่นเกมลุกดูดันฉวัดเฉวียนมีลามินยามามีลาฟินยามีเลวานดอสกี้นะครับได้ตัวผู้เล่นดีๆกลับมานะครับก็ถือว่าเป็นคู่ต่อกรของลิบูลที่สูสีแต่ถ้าเอากันจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะยังเป็นรองพวกพีพีแชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดก็ตกลงไปเยอะแมนซิตี้ก็ไม่รู้เหมือนกันยังลุกผีลุกคน นะเช่นเดียวกับ p s เยังลูกหีลูกคนบบเยนมิวนิกนะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ถ้านัตอนนี้มาเทียบกับหงแดงนะผมว่าพี่เสือก็ยังเป็นรองลิเวอร์พูลโอ้โหนะครับนี่พเมยรีกไม่น่าพลาดแถมยังเป็นตัวเต็งของยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกอีกฟุตบอลลีกครับคาราบาวครับนะแอรครับนะครับถึงรอบ รองชนะเลิศนัดแรกเนี่ยไปแพ้น้องไก่นะฮะไปแพ้พญาตงพนานฮอสเปอร์มาหนึ่งประตูหนึ่งศูนย์นัดที่สองเนี่ยจะซัดกันที่แอนฟิลด์นะครับวันที่หกกุมภาพันธ์นี้ก็ถ้าดูสภาพของน้องไก่ตอนนี้ก็ถ้ามาเจอพวกพี่ๆที่แอนฟิลด์เนี่ยพูดได้สองคำฮะว่าไส้แตกไส้มึงแตกแน่ผมมองว่าริพูลจะถ้าจะเอานะครับมันก็ต้องเอาแหละมันถึงรอบรองแล้วนะริพูลน,น่าจะ เอาเครื่องตัดหญ้ายัดเข้าไปในรูดาบของน้องไก่ในเกมที่2ของคาราบาวครับและเข้าไปชิงชนะเลิศคู่ชิงน่าจะเป็นนิวคาสเซิลนะครับซึ่งนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมที่แพ้ทางหงส์แดงนะรีพูลใน,นของแสลงของนิวคาสเซิลเลยเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยรีพูลไม่ค่อยแพ้นะครับเต็มที่ก็เสมอนะครับแล้วก็ที่สําคัญนิวคาสเซิลเป็นทีมอาภัพความสําเร็จเข้าชิงชนะเลิศบอลถ้วย3ครั้งหลังสุด แพ้มันทั้งสามนัดนะครับแล้วก็ประกอบกับฟอร์มการเล่นตัวผู้เล่นเนี่ยก็เป็นรองริบูตโอเคอาจจะมีอ่าอีซักอาจจะมีแอนโนี่กอร์ดอนแรงขึ้นมาแต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมก็ยังดูลีว์พูลเหนือกว่านะครับน่าจะถ้าผ่านสเปอร์เข้าไปได้แล้วชิงกับนิวคาสเซลนะน่าจะป้องกันแชมป์น้าแอดครับของตัวเองได้สำเร็จ <c oughs> ทีนี้มาดูถ้วยสุดท้ายนะครับ FA ครับจับสลาก รอบสี่รอบสี่มีสามสิบสองทีมโอ้โหรอบแรกเลี้ยพูลเล่นในบ้านเจอกับโค้ชทีมหลีกทูแอตคคริงตันสแตนลี่ก็ยิงไปเบาๆสี่ประตูต่อศูนจับสลากนะฮะรอบสี่หรือรอบสาสองทีมสุดท้ายวันจับสลากเนี่ยผมก็ลุ้นเอาใจช่วยนะนะเอาใจช่วยให้เจอพวกแมนซิตี้เชลซีอะไรแบบเนี้ยปรากฏว่าเหมือนได้บายอะ่ะ คือไปเยือนพรีมัตอากายนะครับถามว่าพรีมัตอากายเนี่ยบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่ออ๋อนี่ทีมเก่าของไอ้คนหมูเดือดเวนรูนี่ที่เคยคุมอยู่แล้วแม่งออกไปแล้วนี่อาใช่นะครับถามว่าพรีมัตอากายอยู่ลีกไหนก็ลีกแชมเปียนชิพนะครับก็ลีก2ของอังกฤษนะแชมเปียนชิพแต่มันไม่ใช่แค่แชมเปียนชิพธรรมดาคือณปัจจุบันนะครับพรีมัตคือทีมอันดับที่ย4ี่ของ ลีกแชมเปี้ยนชิพหรืออันดับบ้วยนั่นเองโอ้โหลิมพูดก็เท่ากับว่าในเปครับนะครับไม่จำเป็นต้องเอาตัวจริงลงส่งสารองลงบวกกับเด็กๆอีกสักส,กสองสาตัวนะครับเจอกับพรีมาร์ทก็ไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะทะลุเข้าไปในรอบ16ทีมสุดท้ายซึ่งมันก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเหลือแต่ทีมระดับหัวกะทิมากยิ่งขึ้นก็ไปลุ้นเอาตอนนั้นละกันว่า มันมีสิทธิ์ที่จะกลับมาจะอีกกันอีกยุท่าวก็ภาวนาว่าอย่าเลยนะเจอกันที่ไลน์เนี่ยมันทั้งเครียดทั้งเหนื่อยนะครับเสียสุขภาพจิตก็ดูแล้วฤดูการนี้ถือว่าเป็นฤดูการที่เวอร์วูลเนี่ยไล่ล่าความสําเร็จอย่างสนุกสนานเลยนะครับพรีเมียร์ลีกไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดเพราะว่าคู่แข่งไม่ค่อยมีความสม่ําเสมอไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ยูฟาแชมเปี้ยนลีกก็ถือว่าเป็นเต็งหนึ่ง นะครับถ้าดูจากฟอร์มการเล่นดูจากศักยภาพทีมดูจากคุณภาพของผู้เล่นถือว่าเป็นเต็งหนึ่งแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์เนี่ยมันมีปัจจัยอีกหลายประการแล้วก็ที่สําคัญมันไม่เข้าใครออกใครอะไรก็เกิดขึ้นได้คาราบาวครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมเชื่อว่าคงไม่มีแหละน,น่าจะเป็นลีพูลที่อัดสเปอร์ได้เกินกว่าหนึ่งประตูเข้าไปชิงชนะเลิศและคู่ชิงนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นนิวคาสเซิลนี่แหละ หรือต่อให้เป็นอาเซโนลด้วยก็ได้นะลิฟูลก็เหนือกว่าก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันแชมป์คาราบาวครับของตัวเองได้อีกหนึ่งสมัยแล้วก็ตัวเองเป็นเจ้าพ่อถ้วยนี้อยู่ด้วยส่วนเอฟเอคับนะครับเหมือนได้บายทะลุเข้าไปในรอบรอบห้าหรือรอบ16ทีมสุดท้ายโอ้โหไปไปมาๆนี่ไม่ได้กวนตีนนะไม่ได้แฟะไม่ได้ประชดประจันแม่งลุ้นสี่แชมป์จริงแม่งลุ้นสี่แชมป์จริงน่หว่านะ ย้อนกลับไปฤดูกาล2021-2022เคยลุ้นสี่แชมป์แบบนี้นะครับสุดท้ายก็ได้มา2ใบได้มา2รายการก็คือเอฟเอัพกับคาราบาวครับ,บ,รบเพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไปพลาดท่าให้กับแมนซิตี้ส่วนในยูฟาจะไม่หลีกไปแพ้เรอัลมาดริดในนัดจิจนาเลิศการลุ้นสี่แชมป์เนี่ยนะครับข้อเสียของมันคือคุณต้องลงเล่นถ้าถ้าเข้าหมดนะลงเล่นครบทุกนัด และยูฟาจะไม่หลีกมันมันเกินมาอีกอ่นึกออกไหมฮะธรรมดายูฟาจะไม่หลีกรอบรรอบอบแบ่งกลุ่มก็หกนัดและเข้ารอบสิบหกทีมเลยอันนี้ลิเวอร์พูลเข้ารอบสิบหกทีมเลยก็จริงแต่มันงอกมาอีกสองนัดเพราะฉะนั้นโอ้โหกวา่าคุณจะเตะถ้าคุณเข้าชิงทุกรายการโอ้โห,หเฮียขาล่านะขาล่าเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะลุ้นสี่แชมป์ได้มาเป็นบอลถ้วยเอฟเอคักับคาราบาวครับมาฤดูกาลนี้ผมมองว่าไอที่การันตี ค่อนข้างใช้คำว่าค่อนข้างละกันเดี๋ยวหาว่าผมแบบไปเจอแบอะไรนะค่อนข้างที่จะแน่นอนก็คือพรีเมียร์ลีกหนึ่งรายการแล้วก็นะรีครับเนี่ยนะครับคาราบาวคับเนี่ยมีโอกาสสูงครับมีโอกาสสูงจริงอะ Yeah.